สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหลักการสำคัญสำคัญนะคะ ที่ทำให้องค์กรใหญ่ ๆ เนี่ยเขาไปต่อได้ประสบความสำเร็จ คือเรามีข้อมูลหลายด้านเลยเกี่ยวกับการบริหารจัดการยุคใหม่ เป้าหมายเราก็คืออยากจะเอ่อสกัดเอาแก่นหรือมุมมองที่มันน่าสนใจจริง ๆ นะคะ จากข้อมูลพวกนี้ให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าอะไรเป็นหัวใจหลักในการบริหารองค์กรตอนนี้ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเด็นแรกเลยที่มักจะพูดถึงกันคือเรื่องผู้นำ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ทำให้ผู้นำในองค์กรใหญ่ ๆ เขาแตกต่างหรือมีประสิทธิภาพจริง ๆ คะ ไม่ใช่แค่เรื่องสั่งงานเฉยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับเอ่อข้อมูลมันชี้ชัดว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ คือความสามารถในการสร้างวิสัยทัศน์ที่มันชัดเจนมากๆ แล้วก็ต้องจุดประกายแรงบันดาลใจให้คนอยากตามได้ด้วย ไม่ใช่แค่บริหารงานไปวันๆ ส่วนกระบวนการที่สำคัญก็คือการหาคนเก่งๆอะครับที่มีแววหรือ high potential แล้วก็ต้องลงทุนพัฒนาเขาอย่างจริงจัง อาจจะผ่าน ไอ ดี พี ที่เป็นแผนพัฒนารายบุคคล หรือมีการฝึกอบรมมี coaching
อ๋อ มีพี่เลี้ยง มีโค้ช
ครับ เพื่อให้เขาพร้อมสำหรับบทบาทที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็ต้องวัดผลด้วยนะครับ อย่างเช่นเอ่อดูว่ารักษาคนเก่งๆ ไว้ได้แค่ไหน หรือว่าพวกคะแนนความผูกพันของทีม engagement score อะไรพวกเนี้ยครับ
เข้าใจเลยค่ะ การสร้างแรงบันดาลใจนี่เองที่เป็นจุดสำคัญ แล้วพอมีผู้นำที่ดีแล้ว การสื่อสารวิสัยทัศน์ออกไป หรืออย่างเรื่องการตลาดล่ะคะ การวัดผลแคมเปญต่างๆ ที่ข้อมูลเน้นๆเลยคืออะไรคะทำยังไงให้รู้ว่าเงินที่ลงไปมันคุ้มจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบยอดไลค์เยอะ
อืม อันนี้น่าสนใจมากครับ ข้อมูลบอกว่าสิ่งสำคัญคือต้องเลือก เค พี ไอ หรือตัวชี้วัดที่มันตอบโจทย์ธุรกิจจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวเลขผิวเผินอย่างยอดไลค์ที่ว่าเมื่อกี้ ต้องดูให้ลึกไปถึงแต่ละขั้นเลย ตั้งแต่การสร้างการรับรู้หรือ awareness ซึ่งอาจจะดูเรื่อง reach impressions
ๆ ค่ะ
ไปจนถึงขั้นพิจารณา ก็ดูพวก ซี ที อาร์ engagement และก็ขั้น conversion ที่ดู conversion rate หรือ ซี พี เอ
จนถึงขั้นสุดท้ายเลย
ใช่ครับ ขั้นสร้างความภักดีหรือ loyalty เนี่ย ตัวชี้วัดสำคัญที่ข้อมูลเน้นมาก ๆ ก็คือ ซี แอล วี หรือ customer lifetime value ที่บอกว่าลูกค้าคนหนึ่งสร้างรายได้ให้เราเท่าไหร่ตลอดช่วงเวลาที่เขาอยู่กับเรา
อ๋อ ซี แอล วี
กับอีกตัวคือ อาร์ โอ เอ เอส หรือ Return on Ad Spend ครับ ซึ่งข้อมูลชี้ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยการลงทุนรักษาลูกค้าเดิมให้มี ซี แอล วี สูงขึ้น มันให้ อาร์ โอ เอ เอส ที่ดีกว่าไปทุ่มหาลูกค้าใหม่ซะอีกนะครับ
โห น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ การโฟกัสที่ ซี แอล วี กับ อาร์ โอ เอ เอส นี่มันดูวัดผลทางธุรกิจได้ตรงจุดกว่าจริง ๆ ด้วย แล้วเรื่องการเงินล่ะคะ ที่เปรียบเหมือนเส้นเลือดใหญ่ขององค์กรเลย ข้อมูลที่เรามีบอกว่าอะไรสำคัญที่สุดคะ อาจจะไม่ใช่แค่กำไรอย่างเดียว
ใช่เลยครับ ข้อมูลย้ำเรื่องกระแสเงินสดหรือ cash flow มาก ๆ เลยครับ ว่าเป็นเหมือนออกซิเจนของธุรกิจเลยนะ
Cash is king อะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับกำไรในกระดาษเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าจะรอดนะครับ ถ้าเงินสดหมุนไม่ทันจริง ๆ สิ่งสำคัญก็คือการวางแผนงบประมาณที่มันรัดกุมมาก ๆ การบริหารเงินทุนหมุนเวียนให้มีประสิทธิภาพ การจัดหาแหล่งทุนที่เหมาะสม และก็การตัดสินใจลงทุนอย่างรอบคอบ
ค่ะ
โดยอาจจะดูจากตัวชี้วัดอย่างพวกอัตราส่วนสภาพคล่อง หรือความสามารถในการทำกำไรที่สะท้อนประสิทธิภาพการใช้เงินทุนจริง ๆ อย่างเช่น อาร์ โอ อี หรือ Return on Equity ครับ
เข้าใจเลยค่ะ กระแสเงินสดนี่คือหัวใจจริง ๆ เลยนะคะ ทีนี้ในโลกที่แบบทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมากๆ การจัดการการเปลี่ยนแปลงหรือ Change Management เนี่ย มันก็เลยสำคัญมาก ๆ เลย อะไรคือปัจจัยหลักที่ข้อมูลชี้ว่าจะช่วยให้การเปลี่ยนแปลงมันราบรื่นขึ้น ลดแรงต้านจากพนักงานได้บ้างคะ
จากข้อมูลนะครับ การสื่อสารนี่คือคีย์สำคัญที่สุดเลยครับ พนักงานต้องเข้าใจแบบชัดเจนมากๆว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยน แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะส่งผลดีต่อองค์กรและต่อตัวเขายังไง
อืม
คือถ้าการสื่อสารมันไม่เคลียร์หรือไม่ต่อเนื่องเนี่ยแรงต้านมันก็จะสูงมาก ซึ่งโมเดลอย่างของคอตเตอร์ก็ให้แนวทางไว้นะครับ ตั้งแต่สร้างความรู้สึกเร่งด่วนร่วมกัน สร้างทีมนำสื่อสารวิสัยทัศน์กำจัดอุปสรรค สร้างชัยชนะระยะสั้น
ค่ะ ค่อยๆ เป็นขั้นไป
ๆ ใช่ครับ ไปจนถึงฝังการเปลี่ยนแปลงให้เป็นวัฒนธรรมไปเลย แต่แกนหลักจริง ๆ ก็คือการสื่อสารที่เปิดอกแล้วก็สม่ำเสมอครับ
การสื่อสารนี่เองนะคะที่เป็นตัวเชื่อมสำคัญเลย แล้วถ้าพูดถึงการสร้างสิ่งใหม่ๆล่ะคะ การจัดการนวัตกรรมหรือ Innovation Management ข้อมูลบอกว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่จะให้องค์กรสร้างนวัตกรรมได้เรื่อยๆคะ
จุดร่วมที่ข้อมูลชี้ตรงกันเลยนะครับ คือวัฒนธรรมองค์กรครับผม
วัฒนธรรมอีกแล้ว
ใช่ครับ ต้องเป็นวัฒนธรรมที่มันเปิดกว้างมาก ๆ ให้คนกล้าคิด กล้าเสนอไอเดียใหม่ ๆ กล้าลองทำแม้ว่าจะล้มเหลวบ้างก็ตาม หรือที่เรียกว่ามี psychological safety นะครับ
อ๋อ ความปลอดภัยทางใจ
ครับผม กระบวนการตั้งแต่หาไอเดีย ประเมินทดลองสร้างผลิตภัณฑ์ต้นแบบ หรือ เอ็ม วี พี Minimum Viable Product ไปจนถึงนำไปใช้จริงเนี่ย มันจะเกิดขึ้นได้ยากมากถ้าวัฒนธรรมมันไม่เอื้ออำนวยจริง ๆ ส่วนตัววัดผลก็อาจจะดูที่สัดส่วนรายได้จากผลิตภัณฑ์ใหม่ ๆ หรือความเร็วในการนำสินค้าออกสู่ตลาดหรือ time to market ครับ
วัฒนธรรมที่ปลอดภัยนี่เองนะคะ เป็นพื้นฐานสำคัญเลย สุดท้ายค่ะการจัดการคนหรือ People Management ซึ่งดูจะกว้างกว่าแค่การจัดการผู้นำที่เราคุยกันตอนแรก ข้อมูลเน้นย้ำเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
ใช่ครับ People Management นี่มองภาพรวมพนักงานทุกคนเลย ข้อมูลเน้นหนักเรื่องประสบการณ์พนักงาน หรือ employee experience ตลอดเส้นทางที่เขาอยู่กับองค์กรเลยนะครับ
ตลอดเส้นทางเลย
ครับ ตั้งแต่การดึงดูดคนเก่งหรือ recruitment การดูแลตอนเริ่มงานหรือ onboarding การพัฒนาให้เขาเติบโตหรือ development การรักษาให้อยู่กับองค์กรนานๆ หรือ retention จนถึงวันที่เขาจากไปหรือ offboarding เป้าหมายหลักๆ ก็คือทำยังไงให้พนักงานรู้สึกดี มีความผูกพัน และก็ดึงศักยภาพสูงสุดของเขาออกมาให้ได้ ซึ่งก็วัดผลได้จากพวกอัตราการลาออกหรือ turnover rate หรือคะแนนความผูกพันอย่าง E N P S หรือ Employee Net Promoter Score
ค่ะ
เพราะข้อมูลก็ย้ำนะครับว่าพนักงานที่มีความสุขเนี่ยมักจะส่งต่อความสุขนั้นไปให้ลูกค้าได้ดีกว่าจริง
ขอบคุณมากเลยค่ะ วันนี้เราได้เห็นภาพรวมหลักการสำคัญสำคัญหลายด้านเลยนะคะ ตั้งแต่ผู้นำ การตลาด การเงิน การเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม ไปจนถึงการดูแลคน ซึ่งดูเหมือนว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ เพื่อขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้า
ๆ ครับผม แต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะฝากให้คิดต่อกันไปนะครับ ก็คือแม้ว่าเราจะเข้าใจหลักการเหล่านี้ดีแล้วเนี่ย อะไรคือความท้าทายที่แท้จริง หรืออาจจะคาดไม่ถึงก็ได้ ในการนำหลักการเหล่านี้ไปปรับใช้ให้มันเกิดผลสำเร็จจริง ๆ ในบริบทเฉพาะของแต่ละองค์กรที่มันมีความซับซ้อน มีเงื่อนไขแตกต่างกันไป
อืม จริงด้วยค่ะ
การนำทฤษฎีไปสู่การปฏิบัติจริงนี่แหละครับ คือโจทย์ใหญ่ที่แท้จริงเลย